เอานะแปลว่าครบแล้วทวนอีกทีว่าจตุจักรความหมายที่หนึ่งคือ4รอบนักษัตร ในหลวงพระชนมายุ48 พรรษาจึงเกิดสวนจตุจักรขึ้นมา แล้วก็จตุจักรที่สอง คืออิริยาบถสี่ ที่ว่าจะช่วยให้ รถคือชีวิตของเราเนี่ยญาตราเดินหน้าเดินทางไปได้ด้วยดี นะ แล้วก็ ชุดที่สามจตุจักร จักรสี่ ก็ทวนอีกทีว่าชุดนี้ยากหน่อย ปฏิรูปประเทศปฏิรูปเทสวาสะอยู่ในถิ่นที่เหมาะ สัพพุริสูปสังเสวะคบหาคนดีเป็นมิตร แล้วก็ปุเพกตปุญญาตา ทำความดีคุณสมบัติสิ่งที่ดีงามเป็นทุนเตรียมให้พร้อมไว้แต่ต้น แล้วก็อัตสัมมาปณิธิตั้งหลักดำเนินชีวิตไปในวิถีแห่งความเจริญงอกงาม เอานะก็แปลว่าครบ3ชุดแล้วเพราะฉะนั้นก็ ถ้าท่านจะ ไปสวนจตุจักรก็ใช้มันให้มันได้ประโยชน์ให้คุ้ม ก็คือให้ครบ4จักรให้3ขอโทษ4จักร3ชุดเนี่ย ล้อทั้ง4แล้วมันจะสมบูรณ์ ก็ หวังว่า นอกจากใช้เองแล้วไปช่วย สอนเด็กๆด้วยนะ บอกเด็กๆเด็กๆเนี่ยไปสวนจตุจักรคงเยอะ นะก็ให้หนูๆทั้งหลายเนี่ยรู้จักสวนจตุจักรให้ครบ ให้ได้ความหมายครบให้ได้ประโยชน์ครบจากสวนจตุจักร ก็เอาละวันนี้ก็พูดมาเยอะแล้วนะวันนี้เป็นรายการแทรก แล้วคราวหน้าค่อยมาคุยกันต่อ